ท่านอิมพลังสุดโหดโคตรขี้โกง สิงร่างมอบชีวิตอมตะ หรือแม้กระทั่งอาจจะสามารถใช้ความสามารถผลปีศาจของทุกคนที่เขานั้นมอบพลังชีวิตความเป็นอมตะให้ได้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับ One Piece ทั้งหลายเลย ก็เรียกได้ว่าสำหรับมังงะ One Piece ตอนล่าสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นั้นเป็นอะไรที่เดือดเดือดเดือดของจริงเลย เพราะพวกเรานั้นได้เห็นการปรากฏตัวขึ้นของอิม ถึงแม้จะเป็นรูปแบบในการสิงร่างก็ตามทีเถอะ แต่มันค่อนข้างเชื่อมโยงนะครับกับหลายทฤษฎีก่อนหน้านี้กับความสามารถของอิม เพราะจริงๆแล้วเราก็ได้เห็นได้สัมผัสมาแล้วนะครับว่าอิมนั้นเนี่ยมีความสามารถบางสิ่งบางอย่างและการที่มอบให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นห้าผู้เฒ่าหรือภาคีอัศวินเทพ และมันก็มีหลายจุดเลยนะครับที่ในตอนเนี้ยมันก็แอบเฉลยแล้วนะว่าพลังของอิมนั้นมันมีความสามารถอะไรนะครับแล้วก็เป็นจุดเชื่อมโยงเนี่ยที่น่าสนใจมากๆเลยอ่ะได้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยเอาแบบว่าจั่วหัวต้นคลิป อย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าอิมนั้นสามารถสัมผัสรับรู้ได้นะครับผ่านบุคคลนั้นๆที่เขาสามารถมอบพลังให้นะครับอย่างเช่นอ่ะล่าสุดนะครับที่เป็นการสิงร่างกุนโกเชื่อว่าอิมนั้นก็สัมผัสรับรู้ได้นะครับกับเหตุการณ์ต่างๆผ่านร่างกุนโกะแน่นอน เพราะว่ามันไปเชื่อมโยงกับก่อนหน้านี้หากใครจำกันได้ในภาคเอเคสช็อตที่นะครับเอเมดเนี่ยหุ่นยนต์ของจอยบอยนั้นเนี่ยได้ทำการปลดเชือกออกมาแล้วก็เป็นฮาคิของจอยบอยเนี่ยแผ่ซ่านออกมานะครับแล้วก็โจมตีใส่ห้าผู้เฒ่า ซึ่งในตอนนั้นอิมเนี่ยที่อยู่แมริจัวนั้นกลับรู้สึกได้ว่านี่มันคือฮาคิของจอยบอยและรู้สึกสั่นและหวาดกลัวมากๆกับฮาคิครั้งนั้น ซึ่งหากย้อนกลับไปในตอนนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าโอ้ยฮาคิของจอยบอยแม่งต้องโคตรรุนแรงแน่เลยมันแผ่ไปถึงนะครับแมริจัวทำให้อิมนั้นสามารถรับรู้ได้ แต่ถ้าดูจากบริบทในตอนนี้การที่สามารถสิงร่างกุนโกะได้ สามารถเชื่อมโยงกับกุนโกะได้ ดูเหมือนว่าอิมนั้นน่าจะมีความสามารถในการรับรู้นะครับสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างและการผ่านร่างที่ตนเองนั้นมอบชีวิตความเป็นอมตะให้กับคนนั้นๆอ่าหรือว่าร่าง summon ละกันได้พูดง่ายๆนะครับผ่านภาคีอัศวินเทพผ่านห้าผู้เฒ่าแบบนี้นะครับอิมเนี่ยมีพลังโคตรขี้โกงเลย และมันมีหลายจุดที่น่าสนใจเกี่ยวกับพลังของอิมด้วย ก่อนอื่นเลยนะครับที่ผมรู้สึกมั่นใจแล้วก็ค่อนข้างแน่นอนว่าอิมนั้นน่าจะเป็นบุคคลคนหนึ่งนะครับที่มีชีวิตความเป็นอมตะมากกว่า แปดร้อยเก้าร้อย ปีแน่นอน เพราะว่านะครับจากเนื้อเรื่องที่มีการปูมานะครับอิมนั้นน่าจะเป็นบุคคลที่เคยต่อสู้กับจอยบอยเมื่อช่วง แปดร้อยเก้าร้อย ปีก่อน และเผลอๆอิมนั้นอาจจะเป็นบุคคลที่อยู่มามากกว่านั้นก็เป็นไปได้ เพราะว่าหากเราลองย้อนกลับไปภาพจิตรกรรมในเอลบาฟและการที่จะเห็นว่ามันเคยเกิดสงครามเกิดขึ้นแล้วนะสองครั้งก่อนหน้านี้ ซึ่งครั้งที่สองนั้นก็จะเป็นช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่า แปดร้อยเก้าร้อย ปีก่อน และก็จะมีครั้งก่อนหน้านี้ด้วย จึงทำให้จากเบาะแสที่มีมันก็สามารถอนุมานได้ว่าอิมน่าจะเป็นบุคคลหนึ่งที่มีชีวิตความเป็นอมตะ และก็อาจจะมีชีวิตอยู่ตั้งแต่สงครามโลกวันพีซครั้งที่หนึ่งแล้วเลยด้วยซ้ำซึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่าและทำไมถึงมีแนวคิดล่ะว่าอิมนั้นมีความสามารถแน่นอนเรื่องความเป็นอมตะ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับจากเหตุการณ์ที่มีการเปิดเผยว่าหนึ่งในห้าผู้เฒ่าอย่างแซเทิร์นนั้นเคยมีชีวิตอยู่เมื่อ สองร้อย ปีก่อนจริงผมทำคลิปประวัติผู้เฒ่าแซเทิร์นยาวๆสามารถย้อนกลับไปรับชมได้อันนั้นจะละเอียดกว่า แต่เป็นว่าผู้เฒ่าแซเทิร์นเป็นหนึ่งบุคคลที่มีชีวิตอยู่ตั้งแต่เมื่อ สองร้อย ปีก่อน เพราะว่ามันเคยมีการย้อนอดีตไปนะครับตอนที่หุ่นยนต์โบราณอย่างเอเมดนั้นบุกไปที่แมริจัว และผู้เฒ่าแซเทิร์นในตอนนั้นแก่ยังไงปัจจุบันนี้ก็แก่อย่างนั้นมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ตรงนั้นแล้วเท่ากับว่าผู้เฒ่าแซเทิร์นเป็นหนึ่งคนนะครับที่มีชีวิตอย่างยาวนานขั้นต่ำเนี่ย สองร้อยถึงสามร้อย ปีแน่นอนและมันก็ไปเชื่อมกับเหตุการณ์อยู่แล้วกับการที่ผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นเสียชีวิตไปนะครับจากการที่อิมนั้นยึดพลังหรือว่ายึดชีวิตจากผู้เฒ่าแซเทิร์นจึงทำให้มันค่อนข้างชัวร์เลยว่าการที่ผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นมีชีวิตที่เป็นอมตะได้ก็เป็นความสามารถของอิมนั่นแหละที่มอบชีวิตความเป็นอมตะให้กับผู้เฒ่าแซเทิร์นจึงให้ผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นสามารถอยู่ได้มาอย่างยาวนานแต่เมื่ออิมนั้นไม่ต้องการอยากจะกดลงเหมือนขี้แต่ไม่ต้องกลัวอันนี้ขี้ไม่ดื้อน้ำแน่นอนกดลงแน่นอนก็คือสามารถจัดการนะครับยึดชีวิตของแซเทิร์นได้เท่ากับว่าอิมนั้นก็คือเป็นผู้มอบชีวิตอมตะให้กับแซเทิร์นเขานั้นก็ควรจะมีอายุที่ยาวนานกว่าแซเทิร์นอยู่แล้วจึงทำให้ทฤษฎีตรงนี้เป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะ make sure เลยว่าอิมเป็นบุคคลที่อยู่มาอย่างยาวนานแล้วและไปด้วยสิ่งที่สองเกี่ยวกับพลังของอิมด้วยความที่ว่าในตอนนี้เนี่ยหลักฐานที่ได้มาเนี่ยอิมนั้นสามารถมอบชีวิตความเป็นอมตะให้กับคนอื่นได้มันเลยมีสองแนวคิดว่าอิมนั้นอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่สามารถใช้พลังผลปีศาจได้มากกว่าหนึ่งผลแต่ไอแนวคิดนี้ผมยังให้เปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับกว่าแนวคิดที่สองแต่เราจะพูดแนวคิดที่หนึ่งก่อนด้วยอิมนั้นเนี่ยโอเคสามารถมอบชีวิตความเป็นอมตะนะครับให้กับกุนโกะได้ก็สามารถใช้นะครับพลังลูกศรของกุนโกะได้อย่างเช่นในเหตุการณ์ที่ซาโบนั้นบุกไปที่แมริจัวใช่ไหมแล้วก็ไปเจอนะครับในบัลลังก์ที่ว่างเปล่าเจออิมเจอเหล่าห้าผู้เฒ่ามันจะมีพลังการโจมตีของอิมที่เป็นลูกศรโจมตีใส่ซาโบในตอนนั้นนะครับคือมันมองได้สองแง่มุมนะอย่างที่ผมมันมีสองทฤษฎีแง่มุมแรกเป็นอิมเนี่ยก็คืออิมตัวจริงๆเลยนะได้พลังนะครับก็คือมอบความเป็นอมตะให้คนนั้นๆแต่ก็ได้พลังนะครับความสามารถผลปีศาจของคนนั้นมาเท่ากับว่าอิมนั้นอาจจะสามารถใช้พลังผลปีศาจได้เยอะมากๆของทั้งเหล่าห้าผู้เฒ่าหรือแม้กระทั่งภาคีอัศวินเทพนะครับปากันไปเนี่ยก็เป็นสิบพลังแล้วสามารถใช้ได้เลยด้วยอิมเพียงแค่คนเดียวอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจแต่อีกแนวคิดหนึ่งแต่ผมว่าอันเนี้ยน่าจะชัวร์มากกว่าคืออิมนั้นเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลคนหนึ่งที่มีความยิ่งใหญ่ก็จริงแต่เขานั้นนะครับอาจจะติดเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างหรือขาดบางอย่างหรือยังไม่พร้อมและการที่จะโชว์ตัวตนที่แท้จริงของตนเองแต่จะใช้นะครับพวกร่างต่างๆเช่นเนี่ยล่าสุดมีการสิงกุนโกะได้ใช่ไหมและใช้ร่างของกุนโกะเป็นร่างที่เอาไว้พบคนอื่นหรือแม้กระทั่งใช้ร่างของกุนโกะนั้นเนี่ยทำภารกิจต่างๆที่อิมนั้นปรารถนานะครับโดยที่ตนเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกเลยเพราะว่าไม่อยากจะโชว์ตัวอยู่แล้วใช่ไหมก็ใช้กุนโกะไปเลยทำภารกิจที่ตนเองนั้นต้องการถ้าตนเองนั้นอยากจะมาแทรกแซงในภารกิจนั้นๆก็สิงกุนโกะและก็จัดการลงในทันทีและก็เชื่อได้ว่านี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยซ้ำนะครับที่อิมนั้นสิงกุนโกะเพราะว่าถ้าใครไปดูใน spoil เนี่ยจะเห็นว่าพวกภาคีอัศวินเทพนั้นเมื่อเห็นว่ามีคนสิงกุนโกะปั๊บก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเนี่ยอิมปรากฏตัวขึ้นนะครับเท่ากับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกอิมนั้นคงเคยทำภารกิจแบบนี้มาก่อนแล้วในอดีตมันจึงเป็นความน่ากลัวของอิมตรงนี้นี่แหละที่ถ้าหากอิมนั้นสามารถมอบชีวิตความเป็นอมตะได้นะครับให้กับเหล่าภาคีอัศวินเทพหรือแม้กระทั่งห้าผู้เฒ่าเท่ากับว่าอิมนั้นบางทีอาจจะสิงร่างได้ทุกคนเลยด้วยซ้ำมันก็โคตรน่ากลัวตรงที่ว่า เท่ากับว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางถ้าจะต่อสู้กับอิมแล้วเนี่ยมันก็คือการต่อสู้กับอิมนะครับในร่าง summon ต่างๆ สมมตินะวันหนึ่งต้องเจอกับกุนโกะที่มีความสามารถอิมไปเสริมเนี่ยมันก็โคตรโหดเลย สมมติว่ากุนโกะแพ้ไปปั๊บมันก็ไปสิงคนอื่นต่อได้ไปสิงซอมเมอร์ไปสิงแชมล็อกหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับมันก็คือความน่ากลัวอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นเลยว่าอ่ะมันเป็นพลังอย่างหนึ่งเลยนะที่อิมสามารถใช้ความสามารถของคนนั้นๆได้นะครับโดยที่ตนเองนั้นปรารถนาก็แค่สิงไปซะหรือถ้ามันแบบจะน่ากลัวไปมากกว่านั้นอันนี้เป็นทฤษฎีนะอิมนั้นได้ความสามารถพลังผลปีศาจของคนนั้นๆนั่นแหละมารวมไว้ที่ตนเองและตนเองสามารถใช้ได้หมดเลยมันก็จะเป็นความน่ากลัวของอิมและมันก็ไปเชื่อมโยงนะครับกับการที่หนวดดำนั้นอยากได้พลังผลปีศาจมากกว่าหนึ่งผลใช่ไหมมันอาจจะมีความพิเศษบางอย่างก็ได้ที่เราไม่รู้ว่ามันสามารถทำได้แบบนั้นนะครับอย่างหนวดดำมันสามารถทำได้และแน่นอนว่าถ้าอิมนั้นเป็นบอส the last boss จริงๆของวันพีซผมก็มองว่ามันก็ควรจะเหนือไปกว่าแม้กระทั่งหนวดดำที่สามารถใช้พลังผลปีศาจได้มากกว่าหนึ่งผลถ้าอิมใช้ได้มากกว่านั้นเนี่ยมันก็คงเป็นอะไรที่มันล้ำค่านะครับหรือว่าควรค่าละกันในฐานะการเป็น last boss ที่แท้จริงของ One Piece และจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่าจริงๆแล้วภาคีอัศวินเทพนั้นบางคนในนั้นอาจจะไม่ใช่เผ่ามังกรฟ้าก็คือไม่ใช่เผ่ามังกรฟ้าทั้งหมดในภาคีอัศวินเทพอาจจะเป็นบุคคลธรรมดานี่แหละที่มีความสามารถประมาณนึงแต่อิมนั้นทำการล้างสมองและทำให้พวกนี้เนี่ยเข้าใจว่าตนเองนั้นเป็นเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่าและใช้เป็นหุ่นเชิดนะครับเพื่อทำภารกิจของตนเองถ้าเป็นแบบนั้นนะผมว่ามันก็ดู make sense เหมือนกันนะที่จะทำเพราะว่ามันก็ไปเชื่อมโยงกับการที่นะครับภาคีอัศวินเทพนั้นมาชักชวนให้โลกิเนี่ยมาเป็นพวกเดียวกับพวกเขานะครับเท่ากับว่าเดี๋ยวอาจจะมีการล้างสมองโลกิด้วยหรือไม่นะครับและถ้าทำแบบนั้นเนี่ยก็เหมือนเข้ามาอยู่ในภาคีอัศวินเทพแล้วก็ล้างสมองคิดว่าตนเองนั้นเป็นเผ่ามังกรฟ้าด้วยเช่นกันซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็ค่อนข้างลงล็อกเลยนะครับกับความสามารถที่อิมมีนะครับเท่ากับว่าตอนนี้อิมนับได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่มีความโกงระดับต้นๆของวันพีซแน่นอนมีชีวิตความเป็นอมตะนะครับสามารถมอบความเป็นอมตะให้กับคนอื่นได้คนอื่นสามารถฟื้นฟูร่างกายตนเองได้สามารถไปยึดร่างของคนคนนั้นได้เพื่อภารกิจที่ตนเองนั้นต้องการเท่ากับว่าแทบจะคุมคนอื่นได้เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยได้ซ้ำคือถ้าเองหือเองอือก็จะจัดการควบคุมและจัดการคนคนนั้นทิ้งซะนะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมการภาคีอัศวินเทพหรือห้าผู้เฒ่านั้นถึงหวาดกลัวในตัวของอิมเหลือเกินและแน่นอนว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คงจะเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเดียวของพลังของอิมเท่านั้นเดี๋ยวมันจะมีการเปิดเผยต่อแน่นอนถึงพลังความสามารถของอิมและเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆคงเป็นอะไรที่พีคมากๆเพราะพวกเรานั้นก็คงจะได้เห็นแล้วล่ะว่านะครับทำไมอิมนั้นถึงอยู่จุดสูงสุดของโลกได้ทำไมเป็นที่หวาดกลัวและก็เป็นผู้ชนะจอยบอยได้เมื่อ แปดร้อยเก้าร้อย ปีก่อนในอดีตนะครับและทุกคนที่เห็นบ้างครับคิดว่าความสามารถของอิมนั้นจะมีอะไรเพิ่มเติมมานะครับหรืออิมนั้นจะโคตรขี้โกงไปกว่าที่เรานั้นจินตนาการได้ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับรออะไรล่ะครับฝากกดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันเหล่านี้และเดี๋ยวทำคลิปนะครับข้อมูลวันพีซสอดแทรกให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนช่วงนี้ก็จะมีช่วงร้อยความลับวันพีซให้ทุกคนได้รับชมด้วยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณ